สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ผมแอดมินจักรจากช่อง Blockchain Unicorn นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารของแอป Gin Coin Wallet นะครับ ก็คือแอปที่เดิมนะครับให้สะสมเหรียญ Gin นะครับหรือ GIN นะครับฟรี แต่ตอนนี้ก็สะสมไม่ได้แล้วนะครับสำหรับก็มาอัปเดตข่าวสารนะครับว่า คนที่เคยมีเหรียญนะครับหรือว่าคนที่ เคยสมัครสมาชิกนะครับมีเหรียญอยู่แล้วก็เคยถอนเหรียญแล้วนะครับ หรือว่าสนใจที่จะดูว่า เหรียญเนี้ยมันจะมีมูลค่าต่อไปได้ยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังกันครับ เรามาฟังกันเลยครับ อ่านะครับ Gin Wallet นะครับก็ได้มีการนะครับลดจำนวนการถอนนะครับเหรียญ Gin นะครับในการที่เราต้องการถอนออกนะครับจาก เหลือเพียงนะครับสิบ Gin นะครับก็สามารถถอนได้แล้วนะครับแต่ว่าจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ ห้า ทรอนนะครับก็คือเหรียญ Gin จะอยู่ในเครือข่ายทรอนนะครับก็เวลาโอน ซื้อขายหรือว่าโอน ต่างๆเนี่ยจะจำเป็นต้องมีเหรียญทรอนนะครับเดิมเนี่ยค่าธรรมเนียมเนี่ยสิบ ทรอนนะครับแต่ตอนนี้ลดมาเหลือห้านะครับ ก็ทุกคนนะครับสามารถเข้าร่วมนะครับและ ร่วม ก็คือมันจะมีระบบ Gin Plus นะครับหรือ G Plus เนี่ย นะครับเป็นระบบใหม่ของ Gin นะครับก็คือใครที่ฝากเหรียญนะครับก็จะได้ปันผลนะครับ แต่ ในเบื้องต้นนะครับคนที่ยังไม่มีเหรียญหรือว่าสนใจที่จะเข้าไปดูนะครับก็ตอนนี้มี มีเว็บไซต์นะครับเข้าผ่านเว็บไซต์ได้แล้วนะครับสามารถเข้าบัญชีผ่านเว็บไซต์ได้นะครับก็คือบัญชีเก่าที่เรามีก็สามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ได้นะครับตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับหรือตาม ใน คลิปวิดีโอนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือระบบนิเวศนะครับของเหรียญ Gin นะครับก็ได้ดำเนินการสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะนำมาใช้นะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็คือ เริ่มนะครับมีการออกมาใช้แล้วนะครับก็คือระบบนิเวศแรกก็คือ Mega ครับ Mega สี่ห้านะครับเป็นระบบนิเวศโดยการมีจะมีการให้การ stake นะครับหรือฝากเดิมพันเหรียญ นะครับก็เป็น ระบบนิเวศหนึ่งนะครับเป็นปัจจัยสำคัญที่จะผลักดันให้เหรียญ Gin นะครับมีมูลค่าเพิ่มขึ้น และระบบนี้ก็จะมีการนะครับหักค่าธรรมเนียมแล้วก็ จะถูกนำไปเผานะครับหรือ burn ทิ้งนะครับ จนกว่านะครับเหรียญ Gin ที่อยู่ในตลาดนะจะเหลือเพียงหนึ่งร้อยล้านเหรียญนะครับตอนนี้เหรียญ Gin มันก็เกินอยู่นะครับแล้วก็จะใช้วิธีในการ burn จาก เมกะสี่สิบห้านะครับในการ burn เหรียญให้เหลือแค่ร้อยล้านเหรียญนะครับ ซึ่งระบบการ burn เหรียญแบบแรกเนี่ยของ Gin เนี่ย ก็เรียกว่าเมกะหกทับสี่ห้านะครับเปิด ได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเมื่อวันที่สิบหกสิงหาคมนะครับโดยมีการเผาเหรียญได้มากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้เข้าร่วมนะครับ ก็คือการเข้าร่วมเนี่ยจะต้องมีสองดอลลาร์นะครับ ในการเข้าร่วมก็คล้ายๆกับ ลอตเตอรี่นะครับในการซื้อตั๋วแล้วก็จะมีรางวัลให้ระดับล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่ง เป็นระบบนะครับลอตโต้เมกะนะครับคือจะมีสัปดาห์ละครั้งนะครับ เป็นตามผลลอตเตอรี่ของประเทศออสเตรเลียนะครับ ก็คือนำมาอ้างอิงนะครับ ใครที่ซื้อตั๋วก็มีโอกาสได้ลุ้นนะครับลอตเตอรี่นะครับ ซึ่งราคาตั๋วก็คือ สอง ดอลลาร์นะครับ เติมด้วยเหรียญ GIN นะครับ ก็จะมีรางวัลสูงถึง สอง ล้านเหรียญนะครับสำหรับผู้ชนะ ซึ่งนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ค่าตั๋วนี่ก็จะถูกนำไปเผานะครับ แล้วก็ ไปเผาเหรียญ GIN ก็คือไปซื้อเหรียญ GIN กลับมาแล้วก็เผาทิ้งนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่านะครับ เราสามารถเข้าดูนะครับเว็บเมกะนะครับ ได้ตามลิงก์นะครับในคลิปวิดีโอแล้วก็ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับ เว็บไซต์นะครับที่เราสามารถเข้าใช้งานได้นะครับ เว็บ จินคอยน์ ดอท ซี โอ นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปดูนะครับว่า บัญชีของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะ มีการให้ stake นะครับเหรียญ GIN ได้นะครับ โดยได้รับเปอร์เซ็นต์นะครับ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ อันนี้ไม่จำกัดนะครับถอนได้ทุกเมื่อ ถ้าจะฝาก สาม เดือนก็ได้ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ถ้าฝาก หก เดือนก็ได้เดือนละ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ สามารถยกเลิกการฝากได้นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็คือระบบนิเวศของ GIN นะครับ ที่จะ ให้ ทำให้เหรียญนั้นมันมีมูลค่าถึง ห้า ดอลลาร์นะครับในอนาคตนะครับ สำหรับ ข่าวนะครับก็จะมีอัปเดตให้ทราบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนที่สนใจนะครับก็เข้าไป กดดูในเว็บไซต์กันได้นะครับ หรือ สงสัยใดๆก็สอบถามใต้คลิปนี้หรือเข้ากลุ่มไลน์มาสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ